หลังจากที่หว่านเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยเมล็ดก็จะ พยายามที่จะไม่ให้ทับกันมากนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ สวนจันฑกานต์เกษตรแปลงเล็กเกษตรแบบง่ายๆ แต่สร้างรายได้ให้เราทุกวันนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้มาพร้อมๆกับบรรยากาศ ฝนโปรยปลายนะครับ เราก็เลย จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูแปลงนากันก่อนนะครับ แปลงนาแล้วก็ แนวกันชนนะครับ ที่มีต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็ต้นชะอมนะที่เราปลูกไว้นะครับ วันนี้จริงๆแล้วเรามีแผนงานเนี่ยเราจะหว่านผักบุ้งนะครับหว่านผักบุ้งกลางแจ้งนะครับ จำนวนหนึ่งแปลงด้วยกันนะครับ แต่ ด้วยสภาพนะครับ หรือภาวะฝนตกโปรยปลายอย่างนี้นะครับ คงต้องมีการเปลี่ยนแผนกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่า เราคงจะต้องทำการ เปลี่ยนจากหว่านในแปลงกลางแจ้งนะครับ เปลี่ยนเป็นการทำต้นอ่อนผักบุ้งแทนนะครับ จะขายได้ไหมนะครับ คือเราเคยลองทำไปแล้วนะครับ ต้นอ่อนผักบุ้งเราเคยลองทำไปแล้ว แต่ว่า มันขายยากนะครับมันขายยากกว่าต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ซึ่งต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยเรามีทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็เลยว่า ดีกว่าเสียของอะเพราะเราเพาะไม่ได้ไปแล้วนะครับ มันก็งอกมาแล้วนะครับ มันก็เริ่มมีออกประมาณ สัก1 มิล 2 มิลละนะครับ วันนี้เลยจะหว่านด้วยกัน หว่านลงทำเป็นแปลง ต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ ด้วยกัน1 กิโลกรัม เดี๋ยวก็ ติดตามดูแล้วกันเนาะว่า ทำไปแล้วจะขายได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจไงนะครับไม่แน่ใจนะว่ามันทำยากนะ สำหรับผมว่ามันทำยากเพราะว่ามันต้อง คอยเด็ดคอยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยว เราไปหว่านกันเลยครับผมตามกันไปเลย นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปหว่านผักบุ้งทำเป็นต้นอ่อนนะครับ เราก็มาดูแปลงที่เราไถไว้ก่อนนะครับนะฮะสภาพ พื้นที่นะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ นอกจาก รอแล้วก็รออย่างเดียวนะครับ พี่น้องนะครับ โอ้สวยงามมากนะครับ ถ้าฝนดีอย่างนี้ตั้งแต่ที่แรกนะครับ นาข้าวก็คงไม่เสียหายเนาะ นะครับ อันนี้มาดูพาดูพื้นที่กันก่อนนะครับ ว่าเราลงไม่ได้จริง ๆนะครับ ก็ฝากบอกพ่อค้าแม่ค้าแล้วกันเนาะรอหน่อย นะครับ ของดีต้องใจเย็นๆนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปหว่านทำเป็นต้นอ่อนผักบุ้งกันครับ ไปเลยครับผม นะครับ ก่อนจะไปเพาะต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ เราก็จะมาดูพื้นที่กันก่อนนะครับ ที่เราจะเอา ถาดนะครับ มาวางไว้ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ บริเวณเดียวกับต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันก็พร้อมตัดได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ ด้วยกัน2ถาดนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันสวยงามมากครับ เรามี ออเดอร์ทุกวันวันหนึ่งก็ประมาณ2กิโลถึง3กิโลนะครับ อันนี้ก็ ฝั่งนี้นี่พร้อมตัดนะครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็นะครับได้ ไปแล้วประมาณ 3-4 วันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้สวยงามมากนะครับ ความไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาเปิดทำการแสดงนะครับ <laughs> นะครับ ก็ชุดนี้จะมีด้วยกัน4ถาดนะครับเรา วันนี้เราเพาะก็มีคิวเพาะด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะเพาะผักบุ้งก่อนนะครับ ว่าทานตะวันเดี๋ยวก็ จะเพาะพรุ่งนี้แล้วกัน นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำการเพาะต้นอ่อนผักบุ้งกันเลยนะครับ ก็อุปกรณ์นะครับก็จะมี ถาดนะครับ ถาดสีดำนะครับ เป็นถาดเพาะแบบมาตรฐานนะครับ คือจริงแล้วมันใช้ถาดอะไรก็ได้นะ แต่ว่าเราใช้ถาดที่เป็นมาตรฐาน เพราะว่าเราทำการเพาะทุกวัน นะครับ แล้วก็ มีการคำนวณได้อย่างถูกต้องมากกว่าจะใช้ถาดที่เป็นตะกร้าเองก็ดีหรืออะไรก็ตามเองก็ดีนะครับ อันนี้ก็ เราก็จะอยู่ประมาณนี้นะถาดสีดำนะหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็อันละไม่กี่บาทนะครับ ก็จะมี เมล็ดผักบุ้งนะครับพันทำการบ่มแล้วนะครับ ก็จะงอกประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะที่งอกประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นตะกร้านะตะกร้านี้เป็นตะกร้าพลาสติกเราใช้สำหรับการร่อนดินเฉยๆนะครับร่อนดินสำหรับ ทับหน้าในส่วนของการ ทับหน้าเมล็ดพันธุ์นะครับหลังที่เราหว่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ ดินนะครับ ดินที่เราใช้เพาะนะครับ ก็เป็นดินตัวนี้นะครับ อันนี้ขออนุญาต รีวิวสินค้าให้กับเจ้าของเลยนะครับ <laughs> คือเราใช้ดินมาหลายอย่างนะเราใช้ดินหลายอย่างแต่ว่าดินเนี้ยค่อนข้างที่จะเราใช้แล้วค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ก็ตอนนี้หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ แต่ว่าที่เราใช้ดินนี้ นะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะประสบปัญหาเรื่องดินอะไรก็ตามแต่ที่ใช้ในส่วนของการ เพาะเมล็ดนะครับทานตะวันเองดีหรือผักบุ้งเองก็ดีเนี่ยลองมาเปลี่ยนดูนะครับ ผมใช้แล้วมันโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป เพาะกันเลยครับผม ครับก็หลังจากที่หว่านเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยเมล็ดก็จะ พยายามที่จะไม่ให้ทับกันมากนะครับแล้วก็ เราไม่ได้ วางเมล็ดถี่นะครับเพราะว่าถ้าถี่มากเกินไปทำให้ต้นมันเล็กนะครับมันก็จะไม่อวบ นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นอันเสร็จ การหว่านเมล็ดลงถาดนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใช้เกรียงไม้นะครับ ในการทับเมล็ดไปก่อนที่เราจะ โรยดินเพื่อร่อนดินนะครับเพื่อที่จะกลบเมล็ดก่อนรดน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการเพาะต้นอ่อนผักบุ้งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ อีกประมาณ7วันนะครับก็น่าที่จะจำหน่ายได้นะครับก็วันนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและก็รับชมพวกเรานะครับเราเป็นเกษตรแบบง่ายๆนะครับเป็นเกษตรแปลงเล็กนะครับแต่ว่าเราเน้นเรื่องรายได้นะครับเป็นหลัก นะครับก็ใครสนใจนะครับก็ติดตามเราได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ